สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นดวงประจำเดือนนะคะพฤษภาคมปี 2565 เกือบลืมไปแล้วเชียวนะคะจะเริ่มที่งานอย่างเดียวละค่ะนะ การงานของคุณในเดือนนี้ ทุกสาขาอาชีพ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างยิ่งโยชน์โชติช่วงชัชวาล บานตะไทยเลยค่ะ นะคะ เป็นช่วงขาขึ้นของชีวิต โดยเฉพาะเรื่องงาน เด่นสุดข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ พ่อค้าแม่ขาย ฟรีแลนซ์ต่างๆส่วนตัวต่างๆก็ใช่ย่อยใช่เล่น ทั้งมีความขยันเอ่ยนะคะทั้งมีความเฮงเอ่ย นะคะมีบู๊มีบุญอยู่ในตัวหมดเลยทุกอย่างในเดือนนี้ มีความเฉลียวฉลาดทั้งการพูดทั้งการทำงาน ซึ่งจะส่งเสริม ในงานที่คุณทำอยู่อย่างมากมายเลยค่ะ นะท่องเที่ยว ร้านที่มีเครื่องดื่ม งานก่อสร้าง งานจิวเวลรี่งานสวยงามของสวยงามต่างๆนะคะ และอีกหลายอาชีพที่ยังไม่ได้พูดถึงในหน้าไพ่นี้เพราะมันไพ่มันไม่ขึ้นมานะคะแต่มันเป็นดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ งานของคุณมาเต็มจัดเต็มมากเลยค่ะ ยินดีด้วยล่วงหน้า ในเดือนพฤษภาคมนะคะอาจารย์เอาคลิปนี้ลงก่อนนะคะจะได้ดูเอาไว้ เป็น แผนที่ชีวิต เอาไว้ก่อนนะคะ สรุปการงานในเดือนนี้ของคุณสุดยอดค่ะสุดยอด ต่อไปเรามาดูเรื่องเงินเลยดีกว่าเมื่องานดีขนาดนี้เงินดีขนาดไหน ทุกสิ่งทุกอย่างในกำมือของคุณแล้ว แล้วแต่คุณว่าคุณจะ พลิกแพลงมันไปยังไงคุณจะทำมันไปยังไงให้มัน พอกพูนขึ้นมาอีกอย่างไร รวมทั้งคุณมีความเฮงด้วยค่ะ นอกจากเงินที่ได้จากงานที่ทำแล้วอาจจะมีเรื่องของการเสี่ยงโชคเข้ามาด้วย แล้วแต่ว่าท่านจะชอบหรือไม่หรือไม่ชอบ ในเดือนนี้คุณมีโชค ใหญ่เลยค่ะ โชคใหญ่เลยค่ะเยอะเลย แต่ไม่ถึง30ล้านนะไม่ถึง อีกใบหนึ่งยังไม่ขึ้นมาก็ไม่ถึง30ล้านต้องมีอีก1ใบ นะคะ เราแต่ก็ต้องระวังนะคะเรื่องของ คนเรามีโชคใหญ่ขนาดนี้นะมันจะมีเรื่องให้เรา แตกแยกเรื่องทะเลาะเรื่องครอบครัวที่ ไม่ลงตัวอะไรอย่างนี้มันจะมีเรื่องมานะ แต่ตรงนี้เป็นเพื่อนร่วมงานด้วย นะคะ วงเหล้าที่ดื่มด้วยกันด้วยนะถ้าเราได้เงินมาเยอะอย่างนี้นะ สรุปเรื่องการเงินนะคะ คุณได้มาเท่าไหร่ คุณเก็บเอาไว้ครึ่งหนึ่ง เปิดเผยแค่ครึ่งเดียวพอ อีกครึ่งหนึ่งไม่ต้องเปิดเผย วิธีการแก้เคล็ดนะคะ เราได้เงินมาเยอะนะ อย่าเปิดเผยทั้งหมด สมมุติว่าเรากินเงินเดือนสักสมมตินะ เราได้มาสัก 15,000 นะ ตีอย่างนี้นะ เราได้มา 15,000 เราก็บอกว่า 9,000 ก็พอนะ สมมติถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ เราได้สมมตินะ ได้รางวัลที่1 สมมตินะคะ ได้รางวัลที่1เลย เราบอกว่าเราได้เลขท้าย 3 ตัวเลขท้าย2ตัว แล้วก็บอกไปแค่นี้ 1 ใบ 2 ใบอะไรก็บอกไป เฉไป ถูกก็จริงอยู่แต่ถูกน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะได้เป็นการแก้เคล็ดไปในตัว เล่นบอกหมดอย่างนั้นก็ <laughs> เนาะ เดี๋ยวจะมีเรื่องนะคะ เดี๋ยวจะมีเรื่องวงเล่าเพื่อได้ทำงานนะคะ บวกกับที่ใจร้อนใจเร็วปากห้วนปากห้าวด้วยในเดือนนี้ ก็อยากให้คุณพลิกแพลงตรงนี้ไปด้วย อย่าไปทางตรงอย่างเดียวไม่ได้นะคะ สรุปการเงินเดือนนี้มาเยอะมาเต็มจัดเต็ม ตามงานที่ทำอยู่บวกกับความเฮงที่เข้ามาด้วย เดือนนี้จัดหนักจริงๆเลยค่ะ เฮงจริงๆสุดๆจริงๆนะ ต่อไปเรื่องสุขภาพ ในเดือนนี้คุณไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่ามันขึ้นมาสักขนาดนี้ก็เตือนสักหน่อย อย่าขับรถเร็วนะคะ อย่าขับรถเร็วจะเกิดอุบัติเหตุนะ แต่ด้วยที่ว่าในเดือนนี้คุณมีดวงอะคุณมากับดวงจริงๆ น่าจะผ่านได้ แต่ก็ขอเตือนว่าอย่าขับรถเร็วจะเกิดอุบัติเหตุนะ โดยเฉพาะเวลาที่มึนเมา เวลาที่เฉลิมฉลองหรือเล่นโทรศัพท์ ไม่สนใจ เอาสัตว์เลี้ยงไปไว้ในรถก็เล่นสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้นะคะ ระวังเกิดอุบัติเหตุนะ ต่อไปเรื่องความรัก คนโสดในเดือนนี้ ถ้าหากว่าคนคนนี้นะ เขาจู่โจมเข้ามาจีบคุณนะ อย่าเพิ่งรีบมีสัมพันธ์ทางกาย ถึงเธอและเขาคนนี้จะรบเร้าก็ตาม มีปัญหาแน่นอน เจ้าชู้ประตูดินค่ะ มีปัญหาแน่นอนนะคะ ให้ยืดเวลาออกไป คบออกไป คุยออกไป หรือถ้าคุณไม่ชอบ เขี่ยทิ้งไปเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องแชทอะไรเลย ไม่ต้องคุยอะไรทั้งนั้นเลยนะคะอย่างนี้นะ คนโสดนะ ส่วนนั้นที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ ตามหน้าไพ่นี้ทะเลาะกันแล้ว มีเรื่องมีปากมีเสียงกันเล็กๆน้อยๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตรงนี้คุณน่าจะรู้นะว่าคุณผิดอะไร เพราะนั้นเวลาง้องอนนะก็ของ้อให้แบบดีๆง้อแบบดีๆนะคะอย่า ง้อแบบแรง ง้อครั้งที่หนึ่งไม่สำเร็จง้อครั้งที่สองไม่สำเร็จง้อครั้งที่สามด่าซะเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ อันนั้นเราจะไม่ได้คืนนะคะเราจะลามปามไปกันใหญ่ ต้องง้อให้ดีใช้ ความใจเย็นหน่อยอย่าใช้ความมุทะลุดุดันความห้าวความห้วนของตัวเองในเดือนนี้ นะคะเป็นไปได้ก็ซื้อเครื่องประดับให้ด้วย เป็นการง้องอนเป็นการไถ่โทษอะไรอย่างเงี้ยโทษเยอะของก็ต้องเยอะตามนะ โทษน้อยของก็น้อยตาม ใจเย็นๆค่อยๆง้อเดี๋ยวก็ดีกันเองนะคะอาศัยเพื่อนฝูงที่ทำงานช่วยด้วย นะคะหรือไม่ก็ชวนกันไปเที่ยวก็ได้ถ้าเป็นไปได้นะคะ ชวนไปเที่ยวอะไรยังไม่มาใช่ไหมก็ให้เพื่อนเขาอะค่ะเพื่อนของเขาเธอและเขาพากันไปเที่ยวแล้วเราก็ไปเจอตรงนั้นก็ได้นะอันนี้แค่ตัวอย่างตามหน้าไพ่นี้เฉยๆตัวคุณอาจจะมีสิ่งที่ดีมากกว่านี้นะคะแต่ก็ยังรักกันดีนะคะครอบครัวก็ยังเป็นครอบครัวกันอบอุ่นอยู่เพราะว่าเศรษฐกิจในครอบครัวมันดีการเงินมันดีไงคะทุกอย่างมันก็จะดีตาม นะคะอย่าใช้เสียงตะโกนตะคอกนะ ห้ามใช้เสียงดัง เวียงวีนไม่ได้ งดหน่อย นะคะคนมีคู่นะ ต่อไปเรื่องที่จะติติงคุณเรื่องที่จะเตือนสติคุณในหน้าไพ่นี้ ก็อย่างที่บอกไปแล้วคือการขับรถเร็วนะคะการดื่มในรถการเอาสัตว์เลี้ยงไปเลี้ยงในรถแล้วก็มีอะไรบางอย่างเกิดขัดข้องแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ เป็นต้น แต่ตรงนี้คุณน่าจะผ่านได้เพราะคุณมีไพ่เฮงขึ้นมา2ใบนะคะซึ่งจะทำให้คุณนั้นรอดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามากระทำกับคุณ แต่มันขึ้นมาซะขนาดนี้ก็ต้องเตือนกันหน่อยต้องย้ำกันหน่อยเพราะเดี๋ยวคุณจะเผลอใช้ชีวิตแบบ ประมาท นะคะ และอีกอย่างหนึ่งคนเราเนี่ย ขยันน่ะมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะคะแต่ก็ต้องแบ่งเวลา พักผ่อน แบ่งเวลาพูดคุยกับญาติพ่อแม่และแฟนและลูกครอบครัวตัวเองด้วย นะคะงานมันมาดีอ่ะงานเยอะ เจริญรุ่งเรืองมากเลยอ่ะ ใครเปิดกิจการนะมันจะเห็นได้ชัดใครมีร้านค้าออนไลน์ก็จะเห็นได้ชัดใครมีร้านแบบออฟไลน์ก็เห็นได้ชัดเหมือนกันนะ เดือนนี้มาเต็มแต่อุปสรรคมีไหมมีปัญหาอะไรเข้ามาไหมมีแต่คุณเคลียร์ได้ตรงนี้นะคุณเคลียร์ได้นะคะเนี่ยค่ะ2ใบนี้ขึ้นมาแล้วก็ อุ่นใจ สบายใจ นะคะ ทั้งงานทั้งเงินในเดือนนี้ดีมาก ความรักดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ดูแบบต้องแบบระมัดระวังตัวพอสมควรสำหรับคนโสด ส่วนคนมีคู่ก็อย่างที่บอกไปแล้ว ผิดมากก็ต้องมีของที่ไปขอโทษก็ต้องมากตาม เนี่ยมันก็เสียตรงนี้ นะคะ ตรงนี้ถ้าหากไม่เป็นอย่างที่พูดนี้จะเป็นอีกสลับขั้วคือเป็นอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะว่าไม่ดูอีกฝ่ายหนึ่ง แต่นี่คือดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ไพ่ขึ้นมาอย่างนี้ก็ต้องตีความไปอย่างนี้ไป นะคะอ่ะหมดแล้วจริงๆนะคะก็ สำหรับเดือนนี้นะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ